เอาละครับ สวัสดีทุกท่าน อยู่กับผมแฟตแคสเตอร์นะทูมิทยู วันนี้เราก็จะมาล่า Legendary Wolf นะครับ อ้าว มีของหวีครับ โอ้ นะครับ วันนี้เราก็จะมาล่า Legendary Wolf อ่ะ ขออภัยครับ Legendary Cougar นะครับ คูก้าหรือเสือดำเนี่ยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นคูก้าครับ โอเค มีของแจกด้วย ไม่ใช่หมาป่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดแผนที่แป๊บนึงครับผม ใช่ครับ น่าจะเป็นเสือดำหรือคูก้าใช่ไหมครับ ลักษณะ น่าจะเป็น คูก้าครับผม ใจเย็นดันเต้ นี่เพิ่งครั้งแรกนะเสือดำหรือคูก้าเนี่ยนะ อ่ะ ให้หาหน่อยปลอบใจให้ วันนี้เราก็จะมาฆ่ากันเลยครับ เพราะว่าดูท่าทางน่าจะยาก แล้ว
Found more puma shit this morning. We gotta put a hunting party together to go get 'em.
You're telling me? Ain't no fence strong enough to block out these mountain lions.
โอ้ย ม้าตายหมดทั้งฟาร์มครับ โอ้ย ถอดเป็นเครื่องในเลยเนี่ย เฮ้ย โหดเกินไปปะเนี่ย ดูตัวอื่นนี่ โอ้โหย เกิดเป็นม้าราคาแพงอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นอาราเบียนปะเนี่ย โอ้โหย ตาย 3ศพครับ อ่ะ โอ้ย น่ากลัวครับตัวนี้ เตรียมยาครับผม วันนี้คูก้ากับหมาป่าจะมาล่า อ๋อ เสือดำครับ เสือดำครับผม เสือดำ ใช่ฮะ อ้าว ไม่ใช่เสือดำครับ เดี๋ยวเอาให้แน่ใจก่อน ปีนตรงนี้แล้วก็ขึ้น ตกลงมันเป็นอะไรกัน ตัวคล้ายๆกันเสือคูก้ากับเสือดำครับ น่าจะคูก้าเนี่ยครับ ชื่อมันมีอยู่ครับ สปาคูก้า อ๋อ สปาคูก้านี่เองครับ อ๋อ โอเคครับ สปาคูก้า โอ้ หายากครับ สปาคูก้า เดี๋ยวมาดูชุดกันเลยครับ จะเป็นไง เตรียมของแท้ครับผม ไม่ได้เล่นๆนะครับ ไม่ได้เล่น แบบว่า เล่นแบบให้ตายนะครับ อันนี้จริงจังเลยครับ ไหนเอ่ย บริเวณก็กว้างมากครับ เดี๋ยวมี อะไรเอ่ย ไม้กวาด อ๋อ ไม่ใช่ไม้กวาด ที่ขุดหลุม อะไรควันตรงนั้น เดี๋ยวแป๊บไปดูก่อน อะไรข้างบน ควันดำ ท่าทางน่าจะขอความช่วยเหลือ นี่ครับ อ๋ ร่องรอย เต็นท์ขาด โอ้โหงานนั้นเลยเหรอ แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่ใช่ ชาป้าคูก้า จะมาวันนี้หน่อย เฮ้ย หายากแล้วครับ บริเวณกว้างมากครับ เฮ้ยแวบๆ ยากยาก พอขึ้นไงเนี่ย โอ้ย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  หมาป่าสไลด์ โอ้โห อ้าว เจอแล้ว
Turn around and get the hell out of here. Damn cat is making mincemeat of us. You stay here, you're as good as dead. I took his goddamn throat out. Shit! Hey, you! Go! Don't ask! You won't believe it. Just start running.
คูก้า โอ้ ซาป้าคูก้า ลองดูรอบๆซ้ายขวาก่อนนะครับ ไม่ใช่ ถอยไปก่อน เดี๋ยวโดนกินกันหมด โอ้ นี่ครับเสือตำนานครับ โอ้โหเสือคูก้าในตำนาน อย่างที่ไว้บอกครับ จะไปถึงไหนเอ่ย หัวแส โอ้ รถมา ถึงเวลาหาแล้ว ศัตรู ชาวบ้านนี่โอ้ อภัยขออภัยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ใช่ ตอนนี้ผมก็ตะลึงอยู่ครับ อยู่ไหนกันวะเนี่ย
It is a fine catch. I've had finer. This will fetch a good price. You think this one put up a fight? No tiene ni idea. Tengo cicatrices que no me podría ni imaginar. Gave you a good run today, eh, John? You should have listened to me. Make it come to you. Take the little man down. I'm gonna take your ball.
โอเค ได้ร่องรอยแล้ว เก็บของก่อน โอ้โหกับดัก <coughs> โดนหัวทีเดียว แต่ไม่งับหัว บ้าปะครับ คนรับรอบ คนรับรอบ สัตว์ป่า คนค้าสัตว์ป่าหายไปไหนแล้ว ต้องตามคนค้าสัตว์ป่าครับ รับรอบสัตว์ป่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตกใจ ตกใจครับ ตกใจ ตกใจตอนแรกนึกว่า เสือมากระทันหันเลยครับ ทำไมไม่กัดสัตว์ตัวอื่นบ้าง กัดแต่ม้า ตามรอยเส้นไปก่อน โอ้ย ที่นี่แรงครับ โอ้ย กิน โอ้ย กินน้ำก่อน รีบวิ่งเลยครับ รีบวิ่ง อ๋อ หมอบครับ ยังใช้อยู่ โอ้ย เฮ้ย ลูกน้องมันเหรอเนี่ย โอ้โหย โอ้ย โอ้ย เกือบไปแล้วครับ หลอดเลือด เอ้ย กินก่อนครับ เกือบไปแล้วครับ ฉีดหน่อยนะเจ้าคูก้า คูก้าธรรมดาครับ แต่สปา ถ้าคูก้ามันอีกอย่างหนึ่งครับผม เฮ้ย โอ้โห ของเยอะ เก็บ ไม่มี เราอยู่ไหนเอ่ย เออช่างก่อนช่างก่อน ช่างมันก่อนครับเดี๋ยวค่อยมา โหมาอย่างไกลครับ นันเต้ไม่ได้รับสัญญาณครับ ส่งมาตัวอื่นก่อน จะได้ขี่ทีเดียวเลยครับ มาหน่อย โนโมคุมะมาหน่อย เออ เอ้าไม่ใช่ อ้าว โอ้โห มือบอล โอก้าเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ยตายครับโอ้โหยาก นี่ครับขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยปีน ได้แล้วครับโอ้โห ยากยากยาก ฆ่าเลยครับจะกินไปเลย ปะโถฆ่าทีเดียวตายแล้ว รีบไปฆ่าครับ จะได้หนังสัตว์ครับ แกฆ่ามันเมื่อกี้ใช่ไหม เจอบาป ไป หน่อย สับเป็นหมูสับเลยนี่ รีบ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 ครับ over แล้ว over นี่ครับนี่ได้ทันทีแล้ว skin แล้ว หมาป่า ฆ่าเลยแล้ว โอ้ยยากครับยาก ลุ้นกันใช่ไหมครับ ถ้าจะยากนะครับ โอ้โห เสือคว่ำเลยครับ สับเป็นหมูสับ หมูสับเลย นี่ครับคูก้า ป่าชาคูก้าครับเหลือแค่ถ่ายรูปโอ้ยใครจะไปถ่ายได้ ถ่ายรูป แล้วก็ ดูด ลิงก์มันนะครับดูดสลิง เชื้อมันนะครับ DNA มันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปครับถ่ายรูปกับมัน ใครจะไปถ่ายได้ นี่ครับพ่อค้าสัตว์อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับ กัสนะครับชื่อกัส หมาป่าโดนฆ่าหนึ่งครั้ง แต่เสือโดนตายไปหนึ่งครั้ง เสือสับแล้วครับเสือสับหมูสับปกติหมูสับครับอันนี้เสือสับ กับข้าวหมา เสือสับครับ ปั๊มฉีดยาหน่อย เมื่อกี้ยากครับแต่ไงผมก็ล่าได้ครับ นี่ครับระดับเทพครับ บางคนก็เรียกแก๊งเป็นฝูงแล้วมาฆ่าตัวเดียวครับ โหมันยากครับ ต้องเรียกเพื่อนฝูงมาครับอีกคนนึงตายอีกคนนึงฆ่าครับ
Hey, stop a minute, will you?
มาแล้ว
Look at you.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Blinded. I hardly know which eyes to look you in.
ขายเลยครับ
I like your style. All right, let's have a look-see.
ขายชุดมันเลย นี่ครับ สปา ท่าคูก้า น่าจะใช่ ตายเลยครับ สีแง่แก่ วันก่อนนะครับ ที่ใครได้กระต่าย3ดาวครับ ต้องเฉพาะ3ดาวครับ ก็จะได้นะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ ชุดกูก้า
You looking for something in particular?
สปา นี่ครับ ราคา 995 เหรียญนะครับ โอ้ย เยอะครับ เยอะ นี่ครับ นี่ที่ผมได้ชุดนั่นนะ เนี่ยครับ ชุดหมาป่าใช่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สำห
One day I'll have to tell you about my summer hunting walrus on Uma.
รับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วพบกันหน้า บายบาย
Yeah!
ข้าคือพ่อราชา